เราเบิร์ดแบบมีแฟนยังเนี่ย
ทิ้งหมดแล้วไม่มีแล้วตอนเนี้ย
เอ้าทิ้งหมดแล้ว
อยู่ในช่วงแบบทรง bad sad boy คือพี่จำได้ไหมที่ผมบอกอ่ะ7
เอ้ย
คนอ่ะเลิกไปหมดแล้ว
<laughs> 7 คน <laughs> ยังจำได้อีกเหรอ
อย่าพูดได้ปะเสียใจว่ะยิ่งพูดยิ่งเสียใจ
<laughs> อย่างจี้ เอาเบิร์ดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ชาย
เบิร์ดเปิดเลขห้องอีกแล้วเหรอ
ไม่เออน้องเหงาไง
รอสาวใช่ไหมเนี่ย
พี่เล่นไหมล่ะถามแค่นี้แหละ
เล่นโหมดไหนลงแรงเหรอ โอ้ยแรงไดมอนด์แล้ว
ได้หมดแหละ ได้ผมอะ
ลงแรงลงแรงอ่ะ เบิร์ดอยู่จังหวัดไหนนะ
สุพรรณไงครับไอ้หนุ่มสุพรรณอ่ะ
สุพรรณ เอ้าตอนนั้นยังไม่ได้ถามเลยนี่
อ้าว สาวขอเขามาเล่นด้วยเต็มดิดูดิ
เฮ้ยสาวขอเขามาเล่นด้วยโอ้สาวเยอะแยะว่ะ
ธรรมดาครับ
นี่ เอาสุคนสุพรรณเขาไม่พูดเหนือ
แล้วอ๋อแล้วนี่ไม่เหนื่อยเหรอพี่
มันไม่ค่อยก็ปกติอ่ะมันปกตินะ
เฮ้ยมันมาช้าจังวะ
มาช้าเอายังไม่มาอีก
<laughs> โทษทีพี่ มาพี่มา
เฮ้ยไป
ครั้งนี้แบบเอาครั้งนี้เอาแบบออกที่หนึ่งเลยไหม
เอ้ยมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ธรรมดา พี่ผมไม่เอานกมาว่ะ
นี่ ไม่เป็นไรเราไม่ใช่คนชอบนก
ลงเนี่ยโรงงานเหมือนเดิมพี่
โรงงานเหมือนเดิม เราเคยลงแล้วเหรอ
ไม่เคยพูดไปงั้นแหละ
เอ้า
ได้หมดแหละตอนเนี้ยไอ้เวิร์ดโคตรตึงในช่วงเนี้ยบอกตรง
นี่มันโคตรตึงเลย
ผมที่พี่คือใครเอ้ยผมเจอ
เอาพี่เอาผมเจอ แป๊บแป๊บแป๊บดิปืนยังไม่มีเลย นี้เป็นไงอะเบิร์ดเก็บหมดอะครับบอกเลยอะโอ้โหคนนี้ตึงจริงครับ แค่แบบลงคนเดียวก็ชิว
น็อกหนึ่ง
ๆนี่น็อกหนึ่ง
เฮ้ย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 
เบิร์ดยังไม่มีปืนเลยเบิร์ด
ไอ้ชิ้นนี่โป๊ะวะ โป๊
โปอะไรเล่า
ลงเซิร์ฟ Free Fire โปลงเซิร์ฟ Free Fire
<laughs>
แม่งมันน่าจะมีโปรอะพี่มันเป็นโปร
มันโปรอีกแล้วมันไม่โปรเกมนี้เขาเล่น
โค้ดยังเพิ่ง เล่น เปิดเลย
จริงอ่ะ
เออพี่ไปหวั่นดิเปิดเลยคนเราว่า แพ้ก็ลบ เข้าหัวหนึ่งเม็ด
เขาหัวที่ไหนเรา
สวยสวย เล่นดีจัดเล่นดีจัดคนนี้ปั้นมาดี
เบิร์ดบอกให้เปิดอ่ะ เบิร์ดทำไมบอก
ปึ๊บ ตั้งไอวอลปึ๊บยิงปั๊บปั๊บปั๊บ
มันโลภอ่ะ
ถอยถอยถอยลุงเอ้ยพี่ถอย
ลุง กลายเป็นลุงแล้วเหรอรอบนี้
ไม่มี ใจเย็นปั้นหัวยิงใต้วอลตายปึ๊บ
อ่ะ มันหลายตี้อ่ะ
ไม่ฟังโค้ดเลยว่ะ
โอ้ยอะไรวะโค้ชตายก่อนอีกอ่ะ
มันเป็นโปร
<laughs> มันเป็นโปรอีกแล้ว
อ๋อแล้วพี่ชื่ออะไรนะพี่
อะจำกันไม่ได้เหรอ
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อแบงค์ไง
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ชื่อแบงค์
เอ้า
พี่ชื่อสมเกียรติ
ชื่อ เดี๋ยวอ๋อโอเคโอเค
อ๋อ อายุน่าจะจำไม่ผิดน่าประมาณ19
19
เอ้ย29 19อะไร19 มันเกิน
29 อ่ะ
แบบเมื่อกี้ถ้าพี่แบบซ้อนผมนะมันน่าจะตายหมดอ่ะ
ยังไม่ได้ปืนเลยเบิร์ดรีบไง
โอ้มันเลือดมันร้อนนะน่า
เออวัยรุ่นนี่รีบร้อนเหลือเกิน
ธรรมดาเด็กชายชาย
แล้วก็เป็นไงเรียบร้อย
ไม่แต่ผมยิงได้นะพี่มันโปรจริงๆอ่ะ
โปเออมันโปว่ะ
โปรระบาดนะนี่แข่งกับโควิดไหมนี่
เออโปถูกนะเนี่ยโประบาดเอง
<coughs>
อ้าวเงียบ
ตอนนี้แบบเอาที่หนึ่งเลยนะพี่
เอ้ยเอาที่หนึ่งอะไรหรอก มันโปล็อกหัวเบิร์ด
ว่าแล้วเต็มเซิร์ฟเลย ตอนนี้ไม่มีคำว่าแพ้แค่นั้นแหละ
ทีมเขาอะดิ
มาเดี๋ยวผมจะชุบพี่โอ้ย
เฮ้ย หนียิงส่วนครับโอ้โหเต็ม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 
โดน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 
ยิงโดนอากาศเต็มเต็ม
เห็นไหมผมรักพี่ขนาดไหนอะผมมาชุบพี่อะ
ใช่น้ำตาแทบไหลเลย
ธรรมดาผมแบบรักพี่จัดอย่างเงี้ย
นี่
พี่จะลงไหนอะลงเลย ตอน
ได้
นี้ผมคุมไม่กลัวผมคุมลงฟ้าเลย
ได้
ผมเคลียร์หมดแล้วผมเคลียร์หมดแล้ว
โอเคโอเคค่อยๆโล่งใจหน่อยเออเบิร์ดพูดงี้ค่อยสบายใจหน่อย
ก็ไอตัวที่ผมชุบอ่ะอันนั้นไม่ใช่ผมนะอันนั้นเป็นร่างอันนั้นผมร่างโคลน
อ๋อ ดูการ์ตูนเยอะมากเกินไปป่ะเนี่ย
นารูโตะ
เฮ้ย
เอาพี่ชาย
ยังไม่ตายเฮ้ยมีตัวมิตี้ นั่นไง ไหนว่าเบิร์ดฆ่ามันแล้วไงเนี่ยพี่ก็สบายใจไปแล้วเมื่อกี้
ผมว่าข้างหน้าเราจะมีตี้หนึ่งอ่ะ
ไปกลัวอย่าไปกลัว
คาดการณ์ไม่เคยผิด
เออคาดการไม่เคยผิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอ๊บ
ไปแล้วครับตอนนี้ ตั้งหลักก่อนตั้งหลัก
โอ้พี่ก็รู้ดีเกินเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เยอะไอ้พวกนี้มันเยอะไอ้นี้มันลุมล้อมมันรอบกัด
เออมันรอบกัดว่ะมันรอบกัดจริงเหรอมันไม่ได้รอบมันยิงต่อหน้าเลยแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะลบเอ้ยสวยเก็บไปหนึ่งครับตอนนี้เฮ้ยมันวิ่งมาแบบนี้ เบิร์ดเข้าชาร์จครับตอนนี้เฮ้ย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  อ้าวอ้าว
เฮ้ย อุ้ย ไม่ใช่นะเฮ้ยโป GM ฝากดูด่วน GM ไม่ลงมาดูเซิร์ฟเลยอะพี่
<laughs> อาจจะไม่ใช่ความผิด
เขาไม่ดู
GM ก็ได้
อะ เมื่อกี้แบบเก็บด้วยอะเก็บหนึ่งด้วยเข้าหัวทุกเม็ดพี่เห็นปะ
เห็นดิเข้าหัวทุกเม็ดตรงไหน
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ม็อบหนึ่ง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 แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
หมดหรอหมดหรอ
เหลือตัวหนึ่งหรือเปล่าตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปไหนเข้าบ้าน
มันอยู่บนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ยังไงยังไง
พี่มันอยู่ห้อง
มันตั้งกับดักระเบิดมันตั้งกับดักระเบิดหรือเปล่าอันนี้ทำไมเห็นแสง
มาร์คหนึ่ง มันมีใจให้เราเปล่า
เดี๋ยวเข้าไป
ผมเช็คแล้วไม่มีเนี่ย
ไม่มีได้เลยไป
พี่เปิด
อ้าวโอเค
มาเด้งแล้วกันมา
ปึ๊บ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 ห้องไหนห้องไหนห้องไหน เอาไม่ใช่
ห้องน่าจะบนสุด
บนสุดเลยเหรอไป ไหน
ไม่มี
อ้าว
วันจัดดูทรงวันจัด
น่าจะหลังคา
โอเคพี่มีป่ะ
ไม่มี
โอเคมันน่าจะหวั่นเราจริงแล้วแหละเฮ้ยข้างล่างพี่
ข้างล่าง
ตรงทิศ75ตรงห้องน้ำ
เห็นละเห็นละเห็นละ
มันลงมาแล้วปะ
มันหายไปไหน เฮ้ยมีคนชักกระสุนเวิร์ดมันอยู่ข้างล่างเหรอ
อันนี้มันมีคาถาคามุยน่าจะโปร50เหมือนกันนะนี่
<laughs> โป๊ะ
เฮ้ยคือช่วงนี้คือแบบโปรลงเต็มอ๋อ
แตก
คือเอาจริงๆนะพี่ที่ผมให้พี่ยิงเมื่อกี้คือผมอยากรู้ไงว่าพี่จะแบบยิงมันได้หรือเปล่า
<laughs> นี่ ไม่เคยคิดจะช่วยกันเลย
ที่ผมกินเมื่อกี้คือมันเป็นการแสดงนะ ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
เวิร์ดเปิดเรียนยังเนี่ย
ไม่เปิดอะพี่ผมสั่งปิดเนี่ยผอ.เขาไม่เปิดไง
สั่งปิดมาเหรอ
คือเขาคิดไม่ได้อะว่าแบบโรงเรียนตอนแรกคือเขาจะเปิดวันที่14คือพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่
อ่ะ อ่า
แล้วทีนี้ผมไปคุยก็แบบนายยีธมนตกนายกรัฐมนตรี
ยักษ์มนตรีฮะ
ผมไม่พูดดีกว่ากับคนนั้น
<laughs> ใช่
ผมก็แบบ พูดกับกระทรวงการศึกษาไงว่าแบบขอเปิดวันที่1ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกว่า
เขาก็ให้เปิดทั่วประเทศ
เอาให้เปิด
ที่แบบเขาเปิดวันที่1อ่ะที่เขาเปิดวันที่1เดือนหน้าเป็นเพราะผมคนเดียว
อ๋อโอเคต้องยกความดีความชอบให้เวิร์ดเลย
คะธรรมดา
เอาทำไมไปถามคนอื่นเขาเปิดแล้วอ่ะ
อันนั้นน่าจะเป็นข้อยกเว้นบางโรงเรียน
เอาข้อยกเว้น เราเบิร์ดแบบมีแฟนยังเนี่ย
ทิ้งหมดแล้วไม่มีแล้วตอนเนี้ย
เอาทิ้งหมดแล้ว
อยู่ในช่วงแบบทรง bad sad boy คือพี่จำได้ไหมที่ผมบอกอ่ะ7
เอ้ ย
คนอ่ะเลิกไปหมดแล้ว
<laughs> 7 คน <laughs> ยังจำได้อีกเหรอ
จะพูดได้ปะเสียใจว่ะพูดไม่เสียใจ
<laughs> อย่างจี้ เสียใจทำไมเราทิ้งเขาไม่ใช่หรอ
ผมเลิก เฮ้ย คน
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ข้างหน้าเรา อย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนก
ได้ อย่าตื่นตระหนกอันนี้คือบอกตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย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  อย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตกอย่าตื่นตก ม็อบ มันจะไปชุบมันจะไปชุบมันจะไปชุบ
ไว้ โอเคเฮ้ยมันมีที่เสื้อ
แก เฮ้ย
ผมค้านอยู่ผมกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร
กลมเกิน กำลังกลมเกินกับสภาพแวดล้อมตอนนี้
โอเคโอเคเป็นเทคนิค
เมื่อกี้มันมีคนยิงนะพี่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงใครวะ
สวยพี่ผมช่วยยิงอยู่เจ็บหนักเจ็บโอเค
<laughs> ยิงมันเป็นผู้ไม้
ยิง โอเคพี่ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
พี่ยิงมันเจ็บแล้วเจ็บแล้วโอเคสวย
ยังไม่เห็นได้ยินเสียงกระสุนเลยนะ
ยิงอยู่พี่ผมยิงอยู่สู้สู้สู้พี่
สู้ฟาร์มของมันนะ
มันหนีแล้วพี่มันไปไหนแล้วไม่รู้ว่าผมไม่เห็นผมมองไม่เห็นเมื่อกี้ผมช่วยยิงแล้วตรงนั้นหายไปไหนไม่รู้
โอเคโอเค
โป ว่าโป
โปรอีกแล้ว เฮ้ยข้างบนมีข้างบนมี
เอาเลยเปิดเลย
ได้ เบิร์ดพูดขนาดนี้แล้วก็ต้องเปิดแล้วเนาะ
เปิดเลย เห็นปุ๊บยิงปั๊บ
ได้เห็นปั๊บยิงปุ๊บ
เห็นปุ๊บปุ๊บเห็นปั๊บปั๊บเห็นปิ๊บปิ๊บ
เห็นยิงยิงปุ๊บปุ๊บโอเค
โอเค ว่าทำดี ไหนอะพี่
<laughs> ใจเย็น
เรดาร์ผิดปะนี่
เบิร์ดอยากเห็นนักใช่ไหมได้
เรดาร์พี่ผิดปะเนี่ย
เดินขึ้นไปปั๊บนี่
อ๋อขึ้นคือเจอเลยใช่ไหม
ใช่เจอเลยไหน
ได้ได้ไอ้เวิร์ดเอาแน่ เฮ้ยบ้านเขียวบ้านเขียว
เฮ้ยบ้านเขียวบ้านเขียว
มีมันกระโดดจึงตึงมันยิงโจ้
ใช่
หลายตัวด้วยหลายตัวด้วยมาเป็นแบบ family
โอเค แล้วเราไงอ่ะดันเลยเหรอ เฮ้ยตัวทางนู้นก็มี
เฮ้ยใคร
ทางนู้นก็มี
เปิดเลยไปวัน
แล้วบ้านเขียวยังไม่ยิงเลยอ่ะจะให้เปิดตัวนู้นแล้วเหรอ
เปิดเลยเปิดให้หมดเลยไปวันดิพี่
ได้เปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลย
น็อกปะ
ไม่น็อกมันอยู่ในไอวอล
บ้านเขียวก็มีชิบหายแล้ว
นั่นไงบ้านเขียวเบิร์ดไม่จัดการบ้านเขียวไว้ก่อน เบิร์ด
ใจเย็นใจเย็นผมเอาแม่งแน่ผมเอาแม่งแน่
เอาไว้ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
เฮ้ย มันโปรเลือด300ไอ้ตัวนี้โปรเลือด 300
เลือด 300เลือด200เนี่ย
โอ้โห
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ